คุณตาสลาประกาศข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ หลานสาวคนแรกน้องแพงแพง ต้องบอกเลยว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักครูสลาคุณวุฒิหรือนามปากกาพินพานทอง ศิลปินแห่งชาติ พ.ศ. 2564 สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากล ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง นักประพันธ์เพลงแนวลูกทุ่งอีสานและหมอลำ โปรดิวเซอร์เพลง และนักร้องลูกทุ่งชายไทยจากภาคอีสานในสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ อดีตรับราชการครู และหลายคนคงทราบว่าลูกสาวครูสลา มีอยู่2คนที่ไม่ค่อยได้ออกสื่อนัก โดยทายาทของครูสลามีชื่อว่า ข้าวขวัญคุณวุฒิและแพรวาคุณวุฒิ และต้องบอกเลยว่าล่าสุดครูสลาคุณวุฒินั้นก็ได้ประกาศข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ หลานสาวคนแรกน้องแพงแพง น่ารักน่าชัง โดยงานนี้ครูสลาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า น้องแพงแพง หลานสาวครับ 11:59 น.ของวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 ณ โรงพยาบาลสินแพทย์ คุณแม่แพรวาให้กำเนิดเจ้าตัวเล็กด้วยน้ำหนัก 2,719 กรัม